สวัสดีครับเพื่อนๆ มาชมสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ปลูกอินทผลัมนะครับ นี่ มาดู หลังจากที่ฝนตกมา 2-3 วันติดต่อกันครับ ต้นไม้ใบหญ้าอะไรเริ่มสดชื่นครับ หมู่ที่ตายก็มีครับ หลังจากแล้งมานานแล้วครับ มาดูอินทผลัมครับ อินทผลัมที่เราห่อไว้ ดูน้ำในคลองไส้ไก่ก็เริ่มเกือบเต็มคลองแล้วครับ อินทผลัมที่เราห่อไว้ก็ดีอยู่ครับ นั่นก็มีร่วงบ้างนิดหน่อยธรรมดา ดูความสดชื่น ความเขียวชอุ่มเริ่มมาเลยครับ อินทผลัมที่ยังไม่ทันได้ห่อก็มีครับ ห่อยังไม่ทันเสร็จ นี่ครับ มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็ยังไม่ทันได้ห่อครับ ห่อยังไม่เสร็จ มีอยู่ช่วงนี้มีอยู่สามต้นครับ ที่ยังไม่ทันได้ห่อ ภายในสวนส่วนมากก็ห่อเกือบเสร็จแล้วครับ เกือบหมดแล้ว ช่วงนี้ฝนตกทุกวัน ทำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็ตกครับ ดูน้ำ น้ำมันยังขุ่นอยู่ น้ำฝนที่ตกเข้ามา นี่ครับ ดูต้นนี้ ดูนี่ ดูต้นนี้ก็ยังไม่ทันได้ห่อครับ ยังไม่ห่อ แต่โดนฝนก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ ดูกำลังโตเลยครับ พอได้ฝนได้น้ำมา ความชุ่มชื้นก็เพิ่มมากขึ้นครับ ตัวนี้ห่อเกือบเสร็จ ห่อเสร็จเหลืออยู่สามจันครับนี่ นี่จันนี่ที่ยังไม่ทันได้ห่อครับ อันที่ห่อไว้ก็มีร่วงบ้าง ธรรมดาครับ นิดหน่อยครับ